เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกม Yulgang Mobile เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะมาเปิดที่จริงมันไม่ใช่เวอร์ชั่นใหม่แต่มันจะมาเปิดมีภาษาไทย เร็วๆนี้นะครับผมซึ่งจากข้อมูลที่ผมหามาได้ในกลุ่มในอะไรที่เขาพูดคุยกันนะเขาบอกว่าเป็นเดือนธันวาแต่ผมลองไปทักไปถามแอดมินในเพจที่เขายิง ad มาเหมือนมันเป็นเพจที่ไม่ได้เป็นเพจ Official โดยตรงของเกมโยกังเหมือนเป็นเพจที่เขาเอามาไว้ยิง ad เฉยๆทักไปก็ไม่มีใครมาตอบนะก็ต้องรอเกมเปิดอีกทีนึงละมั้งถึงจะมีเพจที่เป็น Official ของเกมเลยนะฮะซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดเป็นเซิร์ฟไทยอย่างเดียวเลยหรือจะเปิดเป็นเซิร์ฟ เอเชียอะไรอย่างงี้นะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเปิดเป็นเซิร์ฟไทยหรอกเพราะว่า ในไทยอ่ะมันมีเกมโยกัง ที่ เป็นเกมโยกัง PC เปิดอยู่นะเขาน่าจะเปิดเป็นเซิร์ฟไทยไม่ได้ผมคิดว่านะมันน่าจะติดเรื่องสัญญาอะไรพวกนี้เนาะถ้าเป็นเกมโยกังคล้ายกันมาเปิดเป็นเซิร์ฟไทยอ่ะ มันก็เหมือนกับแย่งลูกค้ากันอะไรอย่างนี้เนาะผมว่าเขาน่าจะเปิดเป็นเซิร์ฟ global หรือเป็นเซิร์ฟเอเชียอะไรอย่างนี้ให้มันแบบเป็นรวมๆไปเลยแล้วในเกมอ่ะก็มีภาษาไทยนะเพราะว่าตัวเกมที่เขาเอามายิง ad อ่ะ เขาก็มีการเหมือนเป็น gameplay เล่นให้เราดูนะซึ่งเวอร์ชันเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ผมชอบมากๆเลยแล้วมันคล้ายคลึง PC มากเลยเกมโยกังเป็นถ้าเวอร์ชัน PC อ่ะมันสนุกมาก ผมชอบมากเป็นเกมที่ผมชอบที่สุดเกมหนึ่งเลย ในชีวิตนี้เลยก็ได้พูดเลยว่าในชีวิตเนี้ยชอบโยกังมากที่สุดในชีวิต แล้วเวอร์ชัน PC อ่ะผมก็มีเล่นบ้างเคยทำคลิปไปบ้างนะครับผมแต่ว่าผมรอเวอร์ชันเนี้ยมาเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วผมเนี่ยไอคลิปที่ดูกันอยู่เนี่ยคือผมไปเล่นที่เซิร์ฟจีนลองไปเล่นที่เซิร์ฟจีนแล้วทำคลิปรีวิวมาเมื่อปีที่แล้วเลยนะนานมากแล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าเขาจะมาเปิด เป็น ไม่รู้ว่าไม่น่าเป็นเซิร์ฟไทยแต่ว่ามีภาษาไทย คนไทยก็น่าจะเข้าไปเล่นเยอะนะแล้วเกมนี้มีตลาดกลางนะผมสามารถซื้อขายของกันได้น่าจะเป็นอีกเกมนึงที่น่าจับตามองในการฟาร์มเงินมาขายอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะแยกสกุลเงินกันเหมือนเกม มือถือทั่วๆไปสมัยนี้ที่เขาทำออกมาเหมือน The Ragnarok เหมือนเกม Mill Ascension เหมือนLuna อะไรพวกเนี้ยที่เขาก็จะแยกสกุลเงินอีกสกุลหนึ่งเอาไว้ให้เราซื้อขายในตลาดกลางนั่นแหละไอ้สกุลเงินที่หาได้ในเกมทั่วไปก็จะเอาไว้แบบซื้อขายไอเทมในเกมกับ NPC อะไรพวกนี้เนาะซื้อยาซื้อ เอาไว้ตีบวกอาวุธอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนแล้วสำหรับใครที่อยากจะเล่น ช่วงไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเลยหรือจะมีโค้ด beta ก่อนแต่ว่าเขามีให้ลงทะเบียนก่อนเกมเปิดถ้าเราเข้าไปลงทะเบียนเนี่ยมันก็จะได้รับไอเทมได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะฮะในตอนที่เกมเปิดเดี๋ยวเราไปดูหน้าลงทะเบียนกัน นี่อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ลงทะเบียนเกมโยกังออนไลน์นะเฮ้ยนับถอยหลังอะไรเนี่ย นับถอยหลังอะไรลุ้น CBR 150R เหรออ๋อเฮ้ยนี่มันดีตรงที่ถ้าเรามาลงทะเบียนก่อนเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ลุ้นรับไอเทมแฟชั่นไดโนเสาร์แล้วก็ iPhone 16 Pro Max แล้วก็มี CBR เฮ้ยจะแจกจริงเหรอเอาจริงดิ เฮ้ยแล้วนับถอยหลังอะไร เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันนับถอยหลังอะไรเนี่ย5 4 3 2 1ปึ๊บ อ้าว ไอเวนเอ้ยก็นึกว่ามันจะแจกตอนนี้ให้อ๋อมันเป็นแผนการให้เรารีบลงทะเบียนเว้ยมาเห็นเวลาอุ้ยจะหมดเวลาแล้วก็กดลงทะเบียนเลย <laughs> มันหลอกล่อมันหลอกล่ออ่ะนี่ในหน้าลงทะเบียนก็จะให้เรากดลงทะเบียนตรงนี้แล้วจะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปแล้วก็กรอกเบอร์กดลงทะเบียนปุ๊บเขาจะให้โค้ดไอเทมเรามานะแล้วถึงวันที่เกมเปิดเนี่ยเขาจะส่งเหมือนเป็น SMS มาบอกหรือว่าเรามากด Pre-register now ตรงนี้ก็ได้มันก็จะลิงก์เราไปที่หน้า Google Play นะให้เรากดลงทะเบียนไว้เลย พอเกมเปิดเนี่ยเกมมันก็จะ Google Play ก็จะแจ้งเตือนเรานะ แล้วก็ถ้าติดตามเฟซนี่ไงเพจ Facebook ที่เป็นของเกมเลยอ๋อนี่เหรอผมลองทักไปถามดีกว่า อ๋อนี่ผมอ๋อเขามีผมทักไปถามเพจยิงแอด เฮ้ยในเพจนี้น่าจะมีข้อมูลในเพจนี้น่าจะมีข้อมูลเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในเพจนี้ดีกว่า นี่ไง คอมเมนต์แล้วแชร์โพสต์นี้มีโอกาสรับรางวัลเพิ่มเติมจำนวน10รางวัลอ๋อนี่มีข้อมูลต่างๆก็มีข้อมูลประมาณนี้ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมาย แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมาในกลุ่มในอะไรนะเขาพูดกันว่าเดือนธันวานะแต่ไม่รู้วันที่ แต่เดือนธันวามันก็เหลืออีกครึ่งเดือนเนี่ยก็มีคนเคยไปเล่นเซิร์ฟจีนมาแล้ว ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากเล่นก็มาลงทะเบียนรอไว้นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะให้เรามาลงทะเบียน รอเกมเปิดกัน นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวนะครับอาชีพที่จะเปิดก็จะมีอยู่5อาชีพเหรอมีดาบ มีมือกระบี่มีมือทวนมือธนูมือหมอผมจะเล่นทุกอันเลยนะผมจะเล่น5ตัวเลย <laughs> จุดเด่นอ่ะเขามีจุดเด่นบอกด้วยนะฮะ นี่ คลาสสิกแท้จุติตำนานใหม่นี่คลาสสิกแท้เพราะว่า port มาจาก PC เลยนะฮะแล้วเหมือนจะมีอาชีพอื่นด้วย1 2 3 4 5 6เอ้ยในนี้มี6อาชีพว่ะ แต่นะก็น่าจะต้องรอมันเกมมันอัปเดตแหละนะเพราะในหน้านี้มีแค่5อาชีพแสดงว่าเขาจะเปิดมาแค่5อาชีพก่อนแล้วรอเกมอัปเดตแล้วก็ เสน่ห์ของโยกังอย่างหนึ่งคือการตั้งร้านขายของเว้ยนี่ เห็นไหมการตั้งร้านขายของก็จะเป็นแบบนั่งกับพื้นปูพื้นแบบนี้แล้วก็จะมีชื่อร้านขึ้นบนหัวนี่เป็นโคตรคลาสสิกเลยอ่ะค้าขายฟรีตามใจนี่ ค้าขายฟรีด้วยนะครับผม ความท้าทายอย่างไม่ไร้สิ้นสุดอย่างไม่สิ้นสุดมีบอส ก็ในเกมโยกังเขาจะมีบอสด้วยนะในเวอร์ชัน PC บอสจะเกิดทุก 24 ชั่วโมงตายเวลาไหนเกิดเวลานั้นผมชอบล่าบอสมากสมัยก่อนมีฝ่ายธรรมะฝ่ายธรรมก็แน่นอนอยู่แล้วเกมโยกังก็มีฝ่ายธรรมะฝ่ายธรรมโอ้ น่าเล่นน่าเล่น code pack คืออะไรอ่ะอ๋อต้องลงทะเบียนก่อนกาชาปอง กาชาปองสุ่มอ่ะผมไม่มีสิทธิ์สุ่มแล้วโอเค โอ้นี่ถ้าลงทะเบียนครบ 500,000 คนนี่จะได้ไอเทมแบบนี้ทุกคนที่ลงทะเบียนเหรอแล้วตอนนี้ลงทะเบียนไปกี่คนแล้วไม่เห็นมีบอกเลย จะได้อะไรเนี่ยครบ 500,000 คนลุ้น Honda อ๋อ โอเค ก็อย่าลืมนะครับมาลงทะเบียนกันก่อนที่เกมจะเปิดนะฮะเพื่อลุ้นรับไอเทมตอนเกมเปิดแล้วเราจะได้แบบมีไอเทมไปเล่นขิงเพื่อนๆประมาณนี้ไปละบ๊ายบาย